สวัสดีครับ DeMedClinic ครับ คราวนี้จะมาแนะนำครีมกันแดด ผลิตภัณฑ์กันแดดดีกว่า อีกยี่ห้ออีกแบรนด์หนึ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมและประสิทธิภาพดีมากเหมือนกัน นี่มาจากฝรั่งเศสนะครับ โดยก็คือของ La Roche-Posay La Roche-Posay เนี่ยจะมีหลายกันแดด ซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างกัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อย่างแรกเหมือนเดิมการเลือกครีมกันแดดที่ดีที่สุดคือต้องดูก่อนว่าเขาคุณสมบัติคือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไป กันได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี แล้วก็มี Oxidant Filter ซึ่งเพื่อป้องกันสารที่มีแสงจากแสงที่มองเห็นได้ครับ Visible Light เช่น Blue Light อะไรต่างๆจากหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอมือถือต่างๆ นี่นะครับ ชื่อส่วนเนื้อก็จะมีคุณสมบัติพิเศษต่างๆกันสำหรับใบหน้า นี่คือเป็นสูตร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 แรกสุดนะครับ ก็คือจะเป็น La Roche-Posay Anthelios เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ Fluid อ่าอันนี้เป็นสูตรเดิมเลย ประสิทธิภาพดีครับ ป้องกันแสงได้ค่อนข้างได้ดีมาก ได้ทั้ง ยู วี บี ยู วี เอ อ่า ถัดมา ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของ La Roche-Posay อ่า ตัว Anthelios Anti Imperfections เหมาะดียังไง อ่า เหมือนที่บอกไป กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ยู วี กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วมี Antioxidant ซึ่งกัน Visible Light ที่สำคัญคือเขาจะมีส่วนประกอบพิเศษนะครับ นี่คือ Acicum กับ Acide Salicylate ตัวนี้เนี่ยจะช่วยสำหรับผิวที่เป็นสิว มีรอยแดงจากสิว ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมาก โดยเฉพาะเหมาะสำหรับผิวที่เป็นสิว และมีรอยแดงจากสิวต่างๆนะครับ อันที่สองคือเป็นตัว Anthelios เอ็กซ์ แอล Non Perfume Non Perfume Dry Touch Gel Cream เหมาะสำหรับผิวที่ไวต่อแสงแดด แล้วก็ข้อดีของอันนี้คือกัน very high protection แล้วก็จะไม่เป็น water resistant คือสามารถไปทะเลไปทะเลอะไรต่างๆได้ นี่ผลิตผลิตโดยในฝรั่งเศสนะครับ อีกอันนึงตัวใหม่ล่าสุดเลยก็คือเป็น La Roche-Posay Anthelios Ultra ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือ Anti Picotements เหมาะสำหรับผิว Sensitive ข้อดีคือทาแม้แต่รอบดวงตาได้ ที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับ การทาครีมกันแดดต้องใช้ให้ปริมาณให้พอ สอง สองข้อนิ้วขึ้นไป DeMedClinic สวัสดีครับ คราวนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กันแดดสำหรับตัว แล้วก็สำหรับเด็กนะครับ สำหรับตัวเนี่ยจะเป็นลักษณะของสเปรย์เพื่อการใช้ได้ง่ายนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ Anthelios เอ็กซ์ แอล เหมือนกันเลย สูตรเดียวคล้ายๆกับ Anthelios ตัวนี้จะปกป้องได้ยาวนานและปกป้องได้มากนะครับ ตัวนี้เขย่าก่อน นี่ก็จะเป็นลักษณะคือสเปรย์สำหรับตัว สำหรับเด็กกันแดดมีไหม มีครับ อ่า Laroche Posay อ่า Anthelios Dermo Pediatric ตัวนี้ อ่า นี่เรามาดูกัน ชื่อ ข้อดีคือกันได้ทั้ง ยู วี บี ยู วี เอ ยู วี บี High Protection ข้อดีคือ Wet Skin Technology คือสมมุติไปเล่นสระว่ายน้ำอะไรต่างๆ ก็สามารถทาซ้ำไปได้เลย แล้วสามารถ อ่า ไม่มี water จะเป็นลักษณะ water resistant ไม่มีน้ำหอม ตอนนี้เหมาะสำหรับคุณหนูเลย หลอดใหญ่ไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปว่ายน้ำเรียนว่ายน้ำอะไรต่างๆเนี่ยใช้ได้ดีเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับ กันแดดต้องใช้ปริมาณให้เพียงพอ ไม่นั้น ไม่นั้นประสิทธิภาพในการดูแลป้องกันแสงแดดจะหายไปเยอะพอสมควรเลย